ตอนนี้ พ่อแม่อยู่ไหน ขอโทษนะคะอีคอมเมนต์เนี้ยหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วมึงอะไรกับกูนักหนาเนี่ยฮะ พ่อแม่ตอนนี้อยู่ไหนพ่อแม่อยู่ที่อังกฤษค่ะเกาะอังกฤษเป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินค่ะค่ะตอนนี้อากาศหนาวมากเดินอยู่ค่ะตากหิมะ ที่บ้านรวยมากค่ะ กำลังสุกเลยนะคะเริ่มไลฟ์เลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่กัชชี่นะคะ Channel นะคะทุกคนเออมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยวันนี้เราจะมารีวิวอาหารการกินทุกอย่างจริงอันนี้คือเป็นเมนูที่แบบว่ามีเอ่อสปอนเซอร์ใจดีนะคะก็คือส่งมาให้แบบว่ากัชชี่ได้รีวิวแต่จริงๆกับบางอย่างอ่ะกัชชี่ก็ซื้อเองอ่ะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ อยากเห็นกินแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะนี่ค่ะฉ่ำๆเนาะแม่ดูสิฉ่ำมากแกดู อืม ฉ่ำเวอร์ นี่ อยากจะบอกว่าเนี่ยนะเนื้อเขาเนี่ยนะ เอ ห้า เอ หก ไปเลย อันนี้นำเข้าจากประเทศจีนแต่ละอย่างแต่อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเวอร์วังมากมันแพงมากนะคะทุกคนกว่าทุกคนจะได้กินแบบนี้และฉันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคือ ไม่มีทางได้กินหรอกค่ะนะคะจะต้องเป็นคนที่แบบมีเส้นมีสายแล้วก็มีเงินเท่านั้นนะคะทุกคน เฮ้ย นี่ขอบคุณคอมเมนต์นะครับเรื่องแซลมอนนี่เลย นี่ อันนี้นะคะก็เป็นซาซิมินะคะเป็นซาซิมิจาก เขาเรียกว่าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะไม่ใช่ญี่ปุ่นนะ นี่เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะสดมากจริงนะคะ นี่ อืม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 เนื้อมันเต้น <laughs> ดีมากค่ะทุกคน โอ้ย สเต็กนี่ตาถึงจริงๆเลยนะคะเนี่ยอร่อยมากอันนี้เพราะว่ามันเป็นสเต็กแบบของยุโรป คือแบบเอาเชฟมาทำเลย จะมีสลัดอันนี้คือผักนี่คือนำเข้าจากออสเตรเลียอันนี้คือจากอังกฤษอันนี้คือจากเอ่อฝรั่งเศสนะคะแต่ละอย่างคือเอามารวมกันเนี่ยอยู่ในจานนี้คือหลักหมื่นจานนี้หมื่นสองอันนี้ดีกว่าอันนี้จานนี้หมื่นสองนะคะ อย่าอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง กินดีแบบนี้ ที่บ้านกินดีแบบนี้ไหมคะ เป็นเหี้ยอะไรอ่ะฮะ ฉันกินดีที่บ้านก็ต้องกินดีสิฮะจะมาบูลงบูลลี่อะไรอ่ะกินดีกว่านี้ค่ะอันนี้แค่เศษเสี้ยวที่บ้านคือรวยมากค่ะ ไม่ดูแล้วช่องนี้ไปดูช่อง ไอแปน Channel ดีกว่า ไปดูเลยค่ะยอดวิวมันน้อยอยู่ค่ะตอนนี้ไปดูเลยค่ะ เออ ใครแบบอยากดูช่องนี้ก็ดูนะคะ ตอนนี้ พ่อแม่อยู่ไหน ขอโทษนะคะอีคอมเมนต์เนี้ยหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วมึงอะไรกับกูนักหนาเนี่ยฮะ พ่อแม่ตอนนี้อยู่ไหนพ่อแม่อยู่ที่อังกฤษค่ะเกาะอังกฤษเป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินค่ะค่ะตอนนี้อากาศหนาวมากเดินอยู่ค่ะตากหิมะ ที่บ้านรวยมากค่ะ
พ่อ
ฮะ
ทำไมพี่เขาบอกว่า เราอยู่ทางตอนใต้ของอังกฤษเหรอ
โอ้ตอนใต้ของอังกฤษอะไรแล้วนี่อยู่ใต้ทางด่วนชัดๆ
เออ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก นะ ไม่ต้องเสียใจไอ้ลูกรัก ยังไงเราก็คงต้องหากินกันเหมือนเดิมแล้ว โอ๊ยอันนี้มันแขนพ่อ อดทนลูกหิวใช่ไหมลูก
หิวพ่อ
อ้าวหนูขอบคุณมากนะที่ให้ลุงยืมนะขอบคุณนะลูกนะ
ครับ ฉันจะหาเงินมีเงินเยอะๆจะเราจะได้ไม่ต้องอดกันนะพ่อ
โอ้ยลูกรัก ไอ้ลูก มึงนี่ไม่น่าเกิดมาเป็นลูกคนจนอย่างพ่อเลยผิวพรรณมึงดูมึงน่าจะไม่เกิดเป็นสันไม่ทองคำ
หิว
ไปไปลูก เราคงต้องหาของในสังขยากินกันเหมือนเดิม ขนมปังลูกขนมปัง
หนูเสียสละให้พ่อ
หาพ่อกินก่อนละลูก
ครับ
โอ้ละลูกหิวนะ
ลูกอดทนได้ครับ
พ่อยอมกินพลาสติก ลูกกินขนมปังเถอะลูก
พ่อแต่หนูอดยอมอดเพื่อพ่อ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า